I want you, I want you, I need you, I need you, I love you, I love you ฟังจนหัวใจมันสั่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
BNK48 ค่ะ
สจังค่ะ
ก่อนค่ะ
เนยค่ะ
ออนค่ะ
Cherprang ค่ะ มิวสิคค่ะ
ตัดภาพมาที่ฝั่งนี้นะคะ
อันนี้ไม่ใช่ unit แล้วมั้งคะ
เขาเรียกว่าอะไรอะคะ
เขาเรียกว่าอะไรอะพี่
มหาสมุทร
โอ้ย
ก็ก็มีอะไรก็ใส่มาอย่างนั้นนะคะ
โอ้ย
ไม่ไม่ข้าจะขิงกระโปรงแค่
อยากทราบว่าไอ้นี่มีแนวคิดจากผ้าขาวม้าไทยหรือเปล่าคะ
มิวสิกมิวสิกเต้นท่านี้พี่ดูหน่อย
อ่าเป็นไงเจอเด็กชง เจอเด็กชง
เราเล่นเล่นโดน
ไม่เล่น
น้องเล่น
ไม่เล่นเราไม่เล่น
ไม่เล่นไม่เล่น
เราต้องไม่เล่น ผมสุขุมวิทสุขุมวิทโอเคค่ะ มุกนี้ไม่ควรจะผ่านนะคะ
ยืนตรงโน้นไป
เชิญค่ะ รันเวย์ของคุณเป็นตรงนี้
ทามทามทาม
ทามทามทามทาดาดาทามทามทาม
ทามทาม
เราคือความชิลที่สุดขอบอกว่าเพิ่งซื้อเสื้อผ้าเมื่อตะกี้
หันด้วยค่ะ คนอื่นเขาไม่อยากเห็นเห็นก้นของคุณนะคะ
ลองยืนคู่ๆกันหน่อย
ทำไมยืนห่างกันจังเลยอะคะวันนี้
คือมองข้างหลังอะมันดูแบบคู่กันมาก
ไม่มองข้างหลังเนี่ย ผู้ชายเนี่ยผู้หญิง
ใช่ใช่คนละลุกไปหน่อยไหมคะกับเมื่อตะกี้เมื่อบ่าย
เมื่อบ่ายเราไปอะไรเหรอคะอะไรเหรอคะลืมลืมไป
ชงกาแฟกันมา
ชงกาแฟเป็น unit ป่ะคะสองคนนี้
ไม่
เป็นอะไรกันนะ
ถามงี้
คะ
ต้องการอะไรคะ
ฉันก็แค่ถามไปเฉยๆอะค่ะ
ตอบค่ะตอบด้วยค่ะเป็นอะไร
เป็น
เอ้าเขาตอบไม่ได้เพราะเขาคู่กัน
โอ้ยเอาที่สบาย
โอเคค่ะเผื่อใครหลายคนอาจจะไม่เจอหน้าค่าตาเรากันมานานนะคะ โดยเฉพาะคนแถวๆนี้ หรือแถวๆนู้น ได้ข่าวว่าเร็วๆนี้ บี เอ็น เค ได้ไปไทย festival
ใช่
ที่ประเทศญี่ปุ่น อยากจะถามว่าไปทำอะไรบ้างคะ พี่เชอร์ช่วยอ่อนโยนต่อน้องสิกเขาหน่อยได้ไหมคะ
พี่กระโดด
หนูว่าสิกจะไม่
ยืมใบแรงไปหน่อย
ไม่
ปากแตกพี่เชอร์โอ้อันนี้แค่นี้นะ
นั่นเลยค่ะ กลับเข้ามาค่ะไปทำอะไรบ้าง
ไทย
อยู่กับใครบ้าง นอนกับใครบ้าง
ไม่ได้นอนด้วยกัน
ก็ไม่ได้ถามพี่เชอร์ว่านอน พี่เชอร์นอนกับใคร แค่ถามว่าใคร อะไรอ่ะ
ไม่พี่ออนเราถามว่าใครนอนกับใครเราไม่ได้ถามว่าพี่เชอร์นอนกับใครไง
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ไปแสดงค่ะ
แสดงอะไรคะกายกรรม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราวง BNK48 นะคะ
อย่า
เราแสดงอะไรคะ ก็ต้องไปโชว์สิคะ
อ่าโชว์มีแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยด้วยไหมคะ
โชว์ ยังยังยังไม่ถึงขั้นนั้น พวกเราเพราะว่างานเนี่ยไปงาน Thai Festival in Tokyo นะคะ ที่กรุงโตเกียว
อืม
ประจำปี สองพันสิบแปดพูดง่ายๆก็คือเป็นงานที่สถานทูตไทยเป็นผู้จัดนะคะ แล้วก็เชิญศิลปินไทยไปมอบความสุขให้กับชาวแฟนๆ ชาวญี่ปุ่น แสดงกี่วัน กี่วัน
สองวัน อย่าดุได้ไหมคะ
เอออย่าดุน้องเฮ้ยน้องมันแสดงพร้อมพี่มันก็ต้องรู้ดิ
แล้วขอขอสัมภาษณ์ต่อได้ไหมคะ
ค่ะ
แบบว่าแล้วที่ไม่ใช่เวลางานอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แบบเวลาแบบมันมีเวลาไปกินข้าวไปดูหนังไปแบบเดินเล่นช้อปปิ้งด้วยกัน
คนนอกตู้โหยอะไรกันนะ
ทุกคนก็อยาก
ขอบอกว่าแทบไม่ได้อยู่กับนางเลย
อ้าว
แล้วคุณไปอยู่ไหนอะคะ
ไปอยู่กับอิสุจัง
อ่าได้ข่าว
ไม่ ไม่อันเนี้ยเขาก็ไปเดินเที่ยวของเขาเราก็ไปเดินเที่ยวแล้วก็
เราเป็นสายนั่งรออย่างเงี้ยเหรอแบบว่าก็ปล่อยแฟนปล่อยแฟนเออไม่ใช่
ม
ก็ปล่อยให้ไม่ใช่ ก็ปล่อยให้น้องช้อปปิ้งไปเราก็นั่งรออะไรอย่างงี้ปะ
อ่ะอธิบายดิ
นี่มันยิ่งกว่าเรือแล้วนี่มันมหาสมุทร นี่มันจักรวาล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็น
เดี๋ยวคนขี้ชงอยู่ตรงนี้นี่หว่า
เดี๋ยวบอกวันนี้ตอนแรกโดนบีบมาว่าออนเป็นคนชง
ใช่โดนบีบมาว่าต้องเป็นออน
แล้วคุณจะบอกเขาทำไมว่าเราบีมากอะคะ
นี่ชงยิ่งกว่าอีก
อินไงอันเนี้ยจากความรู้สึกส่วนตัว
โอ้
อยากรู้อยากรู้จริง
อย่าอย่าให้เอาคืนนะคะคุณนุ้ย
งานแสดงละครซึ่งชื่อเรื่องว่า Romeo and Juliet
โอ้โหแล้วใครเป็นโรมิโอใครเป็นจูเลียตอะคะ
นาจังกับฮินาจังค่ะใช่ไหมฮินาจัง
ๆทำไมต้อง stun ไปแบบนั้น
นี่กำลังแบบตกใจว่ายื่นมือมาทำไม
ก็ใครเป็นโรมิโอใครเป็นจูเลียตอะคะ
นาจังแอบฮินาจัง
ไม่ไม่กลัวไม่ทั่วถึงไงก็เลยแบบใครเป็นโรมิโอใครเป็นจูเลียต
แต่สิ่งที่อยากจะขิงมากเลยคือไม่เจอนาจังด้วยค่ะ
เอ้ย อันนี้คือความ
อยากจะขิงด้วยอ่ะ นาจังจุ๊บแก้มด้วยอ่ะ
เฮ้ยอยากจะขิงมากเลยกอดกับนาจังว่ะ
โอ๊ยโอ๊ยอยากจะขิงมากเลยไม่ได้เจอนาจังค่ะ
หนูว่าแบบว่าอยากจะแนะนำอาหารของกินที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้
โห
ไม่ก็เรื่องลี้ลับที่ญี่ปุ่น
ต้องเรื่องลี้ลับต้องถามคนนี้ปะ
ไม่ข้าจำได้ว่าข้าเคยเล่าไปแล้ว แต่ว่าเอาเรื่องอื่นดีกว่าที่อย่างเช่นเวลาเราไปช้อปปิ้งเราไปที่ไหนกันไหม
โอ้โห นี่คือบอกตัวเองเลยใช่ไหมว่าช็อปหมดไปเท่าไหร่
เอ้ยไม่ไม่ไม่วันนั้นจะเล่าให้ฟังว่าไปเอ๊ะไปที่
ใช้อย่างหนึ่งที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใช่ คือวันนั้นก็เข้าไปเลิกกันประมาณเที่ยงคืนป้าวันนั้นน่ะ
โอ้
ถามใครถามพี่เหรอ
อ๋
คน
นี้ไปด้วยกันนะคะบอกความเสียหายได้ใช่ไหมพี่เชอ
ได้
อะไรเสียหายล่ะคะ
ความเสียหาย
ได้
เงินเงินเงิน
อ๋อ
ไม่ใช่ตัวยังยังปกติดีค่ะ
น้องมันจะต้องไปตบตีกันอยู่แล้วเนี่ยสองคนเนี่ย
เฮ้ยทำไมปัดน้องอย่างนี้
น้องจะทำอะไรเหรอ
ไม่รักกันเลย ไม่รักกันเลย
ไม่รักกันเลย
เขามีทะเลาะกันน่ะ
เขาไม่ทะเลาะกันด้วยน่ารัก
กลับไปทะเลาะที่บ้าน
ตอนนั้นน่ะหนูเสียหายไปประมาณ หมื่นห้าพัน เยน เยอะไหมล่ะใช่ พี่เชอร์ก็ถามว่าเนี่ยทุกคนอ่ะเสียกันไปเท่าไหร่หนูก็ไม่กล้าตอบเว้ยของเราเยอะมากเราไม่กล้าตอบเจนิสก็พูดขึ้นมา สองหมื่น เยน พี่เชอร์ตอบ แค่นั้นเองเหรอ
เฮ้ย
ไม่ก็ปกติไปทีเราก็ใช้เยอะด้วย
ก็เลยถามว่า
ปกติไม่ค่อยซื้อไง
เสียไปเท่าไหร่พี่เชอร์ตอบมาว่า
สามห้า
สามหมื่นเยน
โอ้
เยอะมากพี่พี่ซื้ออะไรไป
นี่ก็ไม่รู้ บอกเลยว่า
แต่ว่าตอนที่พวกเราไปเป็นม่อนจ่ะที่ไปกินกันล่ะ
เอาจริงๆเรากินแทบทุกอย่าง
ทีเด็ดคือพี่เชอร์เป็นคนทำไงรอบนี้เป็นคนทำม่อนจ่ะเอง
ม่อนจ่านี่ต้องแบบมีกระทะร้อนๆใช่ไหม
ใช่
แล้วมันก็จะเป็นผัก
โทษนะที่ทีเด็ดนี่คือพี่เชอร์หรือม่อนจ่ะนะคะ
โอ๊ยเบื่อคนขี้ชิบว่
กลับไปอยู่ที่เดิมแป๊บ
ตอนนั้นกินไปวันจากสองถาดก็ทำกินไปแล้วก็โอเคมายากิอีกถาดนึง
โอ้
แล้วก็เป็นคนทำแล้วทำได้
เป็นเชฟเชอร์นะคะเชฟเชอร์
อะไรไหม
โยนให้เลยไม่
ก็ถามว่าอร่อยไหม
เฮ้ย
ไม่อร่อยไม่อร่อยพี่เชอร์ทำไม่อร่อย
ใจร้ายทีหลังไม่ต้องกินแล้วไปชิว
ไม่ได้ ไม่บอกให้เร็วกว่านี้
ๆทำไม
ทำไม
วันสุดท้ายที่จะกลับกันแล้ว ใช่คือวันนั้นอ่ะก็อยู่ด้วยกันกับปันแล้วก็โมบายแล้วก็คุยกันว่าเฮ้ยพวกเราเราไปฮาราจูกุวันส่งท้ายกันหน่อยดีกว่าโอเคได้แล้วสามคนนี้ก็คือแบบไอ้โมบายก็พูดญี่ปุ่นไม่ได้ไอ้ปันก็ให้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 ไอ้นี่ก็
ให้อย่างเดียวให้อย่างเดียว
ใช่ประเด็นคือตอนขาไปก็แบบไอเราก็มีบัตรไอเนี้ยอะไรวะมันเรียกว่าบัตรที่มันผ่านเข้าไปได้เลยตื้อใช่ไหมล่ะใช่คือมากับปันแล้วก็โมบายก็แบบมันจะมีป้ายรถไฟอย่างที่พี่ก่อนบอกใช่ไหมล่ะคะเรียบเลยอ่านไม่ออกสักอันค่ะ ก็แบบไม่เป็นไรเราใช้สัญชาตญาณเดินเข้าไปเลยค่ะก็คือแบบเห็นเป็นตัวอักษรเนี่ยแหละเออฮาราจูกุใช่ไหมล่ะเออก็เลยแบบเออตรงนี้มั้งก็ซื้อๆกันเข้าไปเข้าไปอ้าวมันแยกฝั่งอะไปด้านไหนล่ะคล้ายๆแบบอารมณ์เราไปบางว่ากับแบบไปเออใช่ก็แบบอ่ะถามคนนึงแล้วกันเขาก็แบบเขาเองก็ยังไม่รู้อะเอาง่ายๆแต่พีคต้องขากลับมากกว่าคือจะออกไปคืออยู่ที่ชิบูย่าเรานัดกันที่ชิบูย่าใช่ไหมล่ะก็ต้องหาทางออกฮาจิโกะเพื่อที่จะแบบไปนัดเจอกับพวกพี่ๆเออใช่ประเด็นคือมันออกทางไหนเนี่ยแหละเราไม่รู้จะถามยังไงด้วยก็เลยถามคนที่แบบว่าเขาดูแลว่าอ่าฮาจิโกะห้อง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  เขาก็เข้าใจอ๋อให้เร็ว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 ฟังไม่ออก ฟังไม่ออก แย่แล้วก็เลยไปถามนักเรียนที่อยู่แถวนั้น เขาก็แบบก็เนี่ยใช้วิธีเดิมฮาจิโกะโคเดสกาเขาก็เลยแบบ แล้วเขาก็วิ่งไปเลยอะวิ่งแบบวิ่งอะเราก็เลยแบบอ๋อสงสัยเขานำทางเราใช่ไหมล่ะ วิ่งตามวิ่ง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 เขาวิ่งหนี
คือที่วิ่งหนีคือเขาไม่อยากคุยกับมิวสิกใช่ไหมคะ
เขาวิ่งหนีจริงๆ เขาวิ่งแบบหายไปเลยอะ แล้วก็วิ่งตามเขาเลยนะก็นึกว่าเขาจะนำทางอ๋อเปล่าเขาวิ่งหนี
เฮ้ย
สุดท้ายก็มั่วกันจนแบบออกมาได้อะแต่ไม่ใช่ที่ฮาจิโกะนะ ออกมาที่ไหนก็ไม่รู้อะ
เอ้า
อ๋อแต่ว่าเคยไปแถวชิบูย่าแล้วก็เลยคิดว่าน่าจะไปทางนี้ แล้วก็เอาชีวิตรอดกันมาจนถึงได้เออเก่ง
ดีแล้วค่ะ ไม่งั้นอาจจะ
แกไม่มีโทรศัพท์กันเหรอ
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
พี่เชอร์
ก็
พี่เชอร์อย่าพูดสิ่งที่หนูคิดเหมือนกันในหัว ไม่เราก็ต้องนับถือใน instinct ของเขา
ความความ map ในโทรศัพท์อะ
คือถ้าเกิดคิดทันตอนนั้นก็คงไม่หลงนะ
ไม่ดีแล้วพี่เชอร์เราต้องมองในแง่ดี คือถ้าไม่มี
เป็นประสบการณ์
ใช่ เปิดเบิกเนตร
New experience
ฮาจิโกะฮงฮงฮง
พี่จะจำไปใช้นะคะ
แค่ห้ามไม่รักกับใครแบบนั้นเว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม เวลาเธอนั้นมองใคร กลัวก็เธอแค่ไปไกลได้ไหม Now that I can call you mine กลัวเธอนั้นจะใครทำให้เธอนั้นเสียใจ เพราะที่ฉันมองไปก็ยังไม่